โอเคครับสวัสดีด้วยนะผม LuckyGameZ Channel นะครับ นี่ก็จะมาร้องเพลงคำว่าแม่นะครับ ร้องสดนะครับ คำหนึ่งคำอยู่ในใจฉัน ก็ความหมายนั้นมากเกินคำอื่นใด คุณอามรักกินน้ำนมอุ่น นี่คือพระคุณยิ่งใหญ่ นี่ไปทดแทนในพระคุณแม่นี้ ใครหนึ่งคนอยู่ในใจฉัน สุขทุกข์นั้นแม่ไม่เคยไกลสักที คำพร่ำสอนเพลงแม่เคยกล่อม ลูกนั้นจำได้ดี กับตักนี้ที่เดิมแม่เคยกล่อมนอน แทนคุณแทนรักที่หน ยังล้นใจลูกอยู่ ยังรู้สึกในใจ ไม่ห่าง เปรียบแผ่นดินแผ่นน้ำแผ่นฟ้า รักของแม่กว้างกว่า มีกว่ากว่าใดๆทุกอย่าง รักยิ่งใหญ่ในใจไม่มีจืดจาง คำหนึ่งคำอยู่ในใจฉัน ก่อนคำไหนแค่คำเดียวที่เข้าใจ กว่าจะรู้คำแรกที่จำ แม่คือถ้อยคำยิ่งใหญ่ คำนี้แทนใจแทนคำผูกพัน
บายไอ้ขนูร้อยวัน แล้วก็ไป ส่วน เลยก็บ่โอเค
แม่มา ไม่รู้เหมือนกันแกเพิ่งถึงแกเลยบอกว่าค่อยไปวันหลัง ฉันเพิ่งมาถึงโทรหาเธอประมาณ
อ่านทุนแทนรักกี่หน ยังล้นใจลูกอยู่ ยังรู้สึกในใจ ไม่ห่าง แผ่นดินแผ่นน้ำแผ่นฟ้า รักของแม่กว้างกว่า มีกว่าใดๆทุกอย่าง ดิ่งใหญ่ในใจไม่มีจืดจาง คำหนึ่งคำอยู่ในใจฉัน
อ๋อไม่ใช่
ก่อนคำไหนแค่คำเดียว ที่เข้าใจ
แต่ไม่ใช่ซอยนั้นไม่ใช่บ้าน
กว่าจะรู้คำแรกที่จำ แม่คือถ้อยคำยิ่งใหญ่ หนึ่งคำนี้แทนใจแทนความผูกพัน เปรียบได้ทดแทนในพระคุณแม่นี้ โอเคนะก็อย่าลืมบอกรักแม่เพราะแม่ของเรานี่ไม่ได้อยู่กันกับเราไป จนโตแล้วก็ เรามีลูกอะไรแบบนี้นะครับ แม่เราก็คงอยู่กับเราได้ไม่นานนะครับ ก็ในช่วงเวลา สั้นนี้แล้วก็ยังมีแม่เราอยู่ข้างๆมีแม่เราอยู่ข้างๆเป็น คนคอยให้กำลังใจเราดูแลเรามาตลอด สำหรับใครที่แม่อยู่ต่างจังหวัด ก็บอกรักแม่ โดยโทร หาแม่ได้นะครับ สำหรับคนที่แม่อยู่กับเราเนี่ย ก็รักแม่มากๆดูแลแม่ นะครับ โอเคนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าชอบก็กด love ถ้าชอบมากๆก็ subscribe ถ้าอย่าลืมแชร์เพื่อนๆดูคลิปนี้กันด้วยนะครับซึ่งต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ
ใจดีที่อันนั้นธรรมะธรรมโม